เข้าไปไหนนะเดี๋ยวโดนลูกตะกร้อแล้วมันหล่น
อ๋อ
หล่นบ่อย
อืมไม่เป็นไร
โดนตะกร้อลูกเฮียดูทินเนี่ยเยอะ
ทนทน
เออเด่นต้อง
อ้าวแย่งเหรอ
อ้าว
ไม่ได้ยิน
ไวเนี่ย
โอ้ย
ไม่ม้ามันไม่สวยแล้วอ่ะ
เพลินดีนะนั่งดูนะยืนดูนะเพลิน
นั่งดูเพลินเพลินอย่าง
เตะ เคยดูของไฟฟ้านะโอ้โหมันเตะลอดห่วงนะโอ้ยสวย แต่ละคนลีลาแหมกลางไม้กลางมือนะ เข้าห่วง
ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับYouTube นะครับสำหรับนนท์นะครับ ก็ช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็นักกีฬามาน้อยนะครับ วันนี้นะฮะ เนื่องจากติดภารกิจนะครับ บางคนก็โดนหวยรับประทานบ้างนะฮะ นะโดนหวยกินบ้างนะฮะก็เลย เมื่อสักครู่นายกก็มานะฮะแต่ว่าติดภารกิจไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกันนะครับ วันที่20นี่นะฮะวันเสาร์นี่นะครับ นะ วันเสาร์นี้ก็ขอเชิญนักกีฬาทุกคนนะครับ ถ้าว่างนะฮะ ก่อนจะมีแม่ครัวนะครับแม่ครัวอยู่4 คนนะฮะ แล้วก็จะมีนักกีฬามากันเยอะนะครับที่บ้านนนท์นะบ้านนนท์นี่นะครับบ้านนนท์ นะฮะ บ้านนนท์นี่นะครับ ผ้าสีชมพูนะฮะนั้นเจ้าของสถานที่นะครับวันนี้ติดไฟนะฮะสำหรับเรื่องไฟนี่ก็ แล้วก็ขนของนี่ก็ปีเตอร์นะครับต้องขอบคุณปีเตอร์นะครับแล้วก็ช่างคอมนะครับเปิดนะฮะก็มีการขนย้ายเข้าของนะฮะไปขนมาเตรียมงานไว้ที่20นี่นะฮะที่บ้านนนท์นะครับ ก็มีปีเตอร์นะครับไปร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ตอนนี้สถานที่ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับวันที่20นี้นะครับวันเสาร์ นะฮะมาเตะตะกร้อกันก่อนที่นี่นะครับตอนเช้านะครับ นะฮะเฮียเล้านะครับเฮียเล้าถ้าว่างก็มานะครับ เฮียเล้านะครับ นั่นนี่อาจารย์เจมส์นี่มาแน่นอนแล้วนะครับก็ยังมีหลายคนนะครับ สำหรับตะกร้อ ลีลาตะกร้อลอดบ่วง1 ปีเราจะจัด1 ครั้งนะครับ วันนี้ก็ได้สถานที่ที่ดีนะฮะ ได้สถานที่นะครับ อยู่ที่ตรงวัดลาดประดุกนะครับบ้านของนนท์นะครับเจ้าของ YouTube นี่นะฮะก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเวลาดูกันแล้วนะฮะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ YouTube ของนนท์นะฮะ นี่มาถ่ายทำให้พวกเราได้ดูลีลาท่าทางต่างๆที่พวกเราได้ นะเป็นคะแนนนะครับนี่ยังแปลนี่ก็3 คะแนนนะครับแปลนี่นะฮะเดิมๆเลย3 คะแนนนะฮะ นะครับหัวไหล่เท้าเข่าศอกนะครับเป็นคะแนนหมด ตอนนี้ย้ายตำแหน่งกันอีกแล้วครับตอนนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับวันที่20นี้นะครับแน่นอนนะฮะ วันเสาร์ที่20นี้นะฮะก็ฉลองปีใหม่สำหรับนักกีฬากันหน่อยนะฮะ มาเยี่ยมมาชม นะฮะ เช้าเช้ามาเตะตะกร้อกันก่อนนะครับช่วงเช้านะครับเอาเฮียเล้านะครับเฮียเล้านะครับถ้าพา พี่เล็กนะ มงคลจิตชื้นนะครับนี่ถ้าพามาได้นี่เจอกันแน่เลยนะครับเดี๋ยวเชิญมาร้องเพลงหน่อยนะครับพี่เล็กนะ วัดครุในนะครับนี่เมื่อก่อนเดิมๆเลยนะครับพี่เล็กสกุลจิตชื้นนะครับ ก็ยังมีกับข้าวนะครับหลายอย่างนะครับวันนี้นะฮะกับข้าวสำหรับวันเสาร์ นะครับแม่ครัวเตรียมไว้พร้อมเลย4 คน นะฮะ นี่ครับ แปะตั้งมา ไม่สุพรรณต่อไป แปะตั้งมา ตั้งไว้ก่อน แปะตั้งมานนท์ ข้างป่าไป ศอกมาครับลงนี้โอ้โหเฉียววงมานิดเดียวตั้งไว้ก่อน แปะตั้งมา ไม่ตั้งไว้ก่อน ไล่มา ข้างไป แปะตั้งไป แปะตั้งมา ข้างไป ศีรษะแล้วครับลูกนี้โอ้โหเข้าป่าไปครับลูกนี้ นะ ตั้งมาก่อนเปิดตั้งไว้ ช่างทองครับเบอร์ 4อย่าลืมนะครับวันนี้นะฮะนี่ครับช่างทองข้างมา โคตรเซียนโดดขึ้นมาไปลูกนี้โอ้โหสั่งสะเทือนมาครับลูกนี้นะ วิไลตั้งไป นนท์ ตั้งไว้ก่อน แต่ตั้งมา ยังอยู่ครับยังอยู่สอกนะครับลูกนี้โอ้โหเฉียวบวงมานิดเดียว นี่นะครับมานิดนะ ซอกมา ตั้งไป เลื่อนครับตอนนี้สนามมันเลื่อนนิดหน่อยนะฮะเพราะว่ามีการแข่งขันบาสไปเมื่อวาน ตั้งมา มานี่ตั้งมา ตั้งไป ตั้งมาก่อน ตั้งเท้ามา
อ้าวพี่นิดจัดการหน่อย
ข้างไป นะครับก็ นะครับมาร่วม การแข่งขันนะครับ ประเภทตะกร้อลอดบ่วงนะฮะเช้าเช้านะครับ เราจะมาเจอกันนะฮะประมาณสัก 6:30ถึง 7 โมงนะครับ นะฮะ อาจจะมารวมตัวกันที่นี่นะฮะ แล้วก็ขอบคุณนะครับบางทีนะฮะ ครับ แอดมินชันชัยนะครับ บางทีก็อยู่ถึงสมุทรปราการนะฮะ แล้วก็ นะครับสมาชิกตะกร้อนะครับบางบัวทองนะฮะก็ยังมาเยี่ยมมาเยียนกันนะฮะ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคณะตะกร้อบางใหญ่นะครับ จะปีใหม่แล้วนะครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะฮะ ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะสำหรับ นะในปีนี้นะฮะ กีฬาเป็นยาวิเศษนะฮะมาออกกำลังกายกันนะฮะช่วงเช้าๆนะครับ ร่างกายแข็งแรงนะฮะนี่คนนี้70นะฮะนี่ นะครับ บางคนก็70นะฮะบางคนก็65นะอายุเยอะๆกันก็มีนะครับสำหรับตะกร้อนะฮะ ยังแข่งขันตะกร้อกันอยู่นะครับ อย่างพี่เล็กนี่นะฮะ นะมงคลจิตชื้นนี่ก็74นะ74หรือ73ผมก็ไม่ทราบนะฮะต้องถาม แอดชันชัยนะฮะ ก็70ฝ่ากันทั้งนั้นนะครับ ยังมีลีลาท่าทางต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีแข่งกันตามงานวัดต่างๆนะครับ ตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็น วัดในย่านบางใหญ่นะครับ หรือในย่านของตลาดภูนะครับตะกร้อลอดบ่วงนะครับ ยังมีการแข่งขันอยู่นะฮะ โดยเฉพาะศิษย์วัดนาปกนะฮะศิษย์วัดนาปกนี่ยังมีน้องดาวนะครับ น้องดาวนะลีลาในศิษย์วัดนาปกนะครับ
โอ้ยแรงมากเลย
ตามมาก่อนพี่ทินโอ้โหแน่นอนโคเซียลูกนี้นะฮะ กลับมาครับลูกนี้เจ้าของอเมริกาโน่นะครับ กาแฟนะครับนี่ นะ ต้องแก้งานหน่อยเฮ้ย เอายังอยู่ เอานะ ดังมา ไวไปลูกนี้โอ้โหลูกนี้เข้าป่าไป
รับเก็บ หายเลยสามทีเหงื่อแตกเลย
แล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่20นี้นะครับมา สังสรรค์กันนะครับ ปีใหม่นะฮะ
โอเคมาดีเลย โอ้โห มาดีเลยนะเนี่ย มาดีเลย ดีเลยไม่ธรรมดา เอาเลยรับรับ เฮ้ยกลางปีกเลย โอ้ย ไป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  แกะแกะแกะ โอ้แรงไปหน่อยหา สูงหน่อย ไปจากซ้ายวะเฮ้ย ไปซ้าย เนี่ย เฮ้ยเอาเลย
ไปได้ไหม ไป
เฮ้ยใจเย็น สวย
โอ้บ้าแย่
ไปเลยเลย เฮ้ยต้องเลย
ได้
โอ้โห เอาเลยจะมาดิเนี่ย เอาว่าปกติแล้วนิ่มแล้วนิ่มแล้วนิ่มแล้ว เอาว่าปกติแล้ว
พี่มันนี่ก็หยอดเลยหยอดเรื่อยเลย
เข้าตัว อายุ
จะโมงแล้วเลยเมื่อกี้
ปีกี่ปีก็เหมือนเดิม
กองเชียร์มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ทำไมไม่ถึงวะ ถึงแน่ เนี่ย ไงก็ โอเคพารามนะ พาราม นี่
ตกนี้พอเลยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไป พารามพาราม เป๋หน่อย โอ้ได้แล้วโอ้หลาย โดน ซ้ายขวาเลย โดนลุกซ้ายขวา เดี๋ยวเลย
โอ้โห
ได้อยู่ไม่ได้
ล็อก
ก่อนได้นะ นี่เมื่อก่อนได้นะ อะไรผมอย่ายืดเลยเนี่ย เริ่มยืดเลยเนี่ย ใช่พอเราเริ่มจะยืดเนี่ยเริ่มแล้ว
โอ้เขาเล่น
รู้จัก
ผมนี่แหละเกิดเดือนธันวาวันนี้เลยครับผม
จริงเหรอ
วันนี้เลย
อ้าว Happy birthday พี่
เดือนอะไรวิไลเดือนอะไร โอ้ก็มีนา ก็เกิดเดือนมีนา
อันนี้มันเกิดสมาชิกเรานะครับมันเกิดพี่มานิดนะครับพี่วันนี้ไปจัดวันเกิดที่ไหนครับพี่ อะไรนะ
ไม่มีครับผม
อ๋อวันนี้ก็คือบ้านใครบ้านมันใช่ไหมเศรษฐกิจอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวรอวันที่20แล้วใช่ไหม